ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนเช้าของวันพฤหัสบดีครับพี่น้องก็มาบอกมาจา ครับ กับพี่กับน้องกับพี่น้องเนาะ เอ่อ ขอขอบคุณพี่น้องครับ แทนลูก ลูกทุกคนครับ ที่พี่น้องให้ให้กำลังใจ ส่งกำลังใจไป ให้ลูกๆนะพี่น้องเนาะ กำลังใจสำหรับพี่น้องครับ ที่เขายืนหยัด เสียกำลังใจซึ่งกันและกัน ครับ ลูกสาวกะ ดีใจกับพี่น้องครับพี่น้องยังบ่ถิ่มบ่ปาเนาะครับอืม ต้องขอขอบคุณหลายๆครับ เออสิ่งที่ผ่านมาที่พี่น้องให้การอุ้มชูครับ อืม อุ้มชูลูกๆมาด้วยดีตลอดนะพี่น้องเนาะอืม ต้องขอขอบคุณหลายๆครับ กับพวกเราก็คงจะเดินหน้าครับเชียร์ลูกต่อไปนะพี่น้องเนอะเขาจะไปใส่มาใส่ครับ อยู่กับลูกกับเต่าเขานี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันก็ต้องดีขึ้นนะพี่น้องครับอืม ดูที่รอยยิ้ม ยิ้มทั้งวันครับต่อไปเรามี ต่อไปเขาจะมีแต่รอยยิ้มพี่น้องครับ รอยยิ้มนะครับอืมจะมีแต่รอยยิ้มพวกเขาครับ อืมยิ้มที่พี่น้อง ครับต้องขอขอบคุณพี่น้องครับ ยิ้มสู้ครับพี่น้องครับยิ้มสู้อย่างเดียวครับ กำลังใจกำลังใจที่เข้ามานะครับอืม ให้กำลังใจลูกๆครับทั้ง หกคนครับอืม รวมคำล่าด้วยนะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องครับ ที่เรา ครับตัวเขา ยังเหนียวเนี่ยพี่น้องครับ บ่เป็นหยังครับ อีกอย่างเขาก็ทำถูกต้องผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิดพี่น้องเนาะเขาบ่ไปเสียงพี่น้องครับอืม แล้วแต่คิดว่านะแต่เราก็ทำดีครับแก้ปัญหาไปครับ เราก็ยอมยอมรับ กติกาของบ้านเมืองนะพี่น้องเนาะ ครับ ยอมรับกติกาของบ้านเมือง เออเราจะไปต่อว่าต่อคำผู้ใดครับผู้คนเห็นได้ก็เห็นไปอืม บาปกรรมมีจริง ก็คงจะได้เห็นแหละพี่น้องเนาะครับก็บ่เป็นหยังครับ ดูๆทุกคนยัง จิตใจยังเข้มแข็งครับสบายสบายครับอืม น้องลำทำเพลงได้แน่นอนกับพี่น้องครับเนาะ ครับทุกอย่าง ครับ เขาจะมาคิดว่าผมยิ่งไปแล้วครับกับว่าได้ออกมาอยากตอบโต้ไม่อยากมาเป็นกระแส ไม่อยากให้มาเป็นข่าวครับมีประเด็นขึ้นมา เออพวกผมก็มอนิเตอร์อยู่ด้านหลังกับพี่น้องเด้อครับ มอนิเตอร์อยู่ด้านหลังครับ บ่ได้ไปใส่พี่น้องครับโทรศัพท์ไม่เคยได้ปิดพี่น้องครับผมก็คุยกันด้านหลังครับ ปรึกษากันครับกับทีมงานกับนี่แหละครับน้องๆนุ่งๆครับ คุยกันเมื่อๆครับ บ้านตะยามกินข้าวพี่น้องครับเพื่อประสานงานความเคลื่อนไหวต่างๆครับ เบิ่งความเคลื่อนไหวเป็นจั่งใดถึงไสแล้วครับครับ กับพี่น้องก็รอฟังข่าวครับอีกเทื่อหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างก็เป็นเป็นไปในทางที่ดีนะพี่น้องครับ แต่เขาก็บ่ต้องมาเว้าอิหยังเขาก็อยู่เขาปล่อยให้งง <laughs> นะพี่น้องเนาะ ปล่อยให้งงพี่น้องครับบ่ต้องไปสนใจครับ เออพลังที่คำอวยพรครับ เป็นพลังที่สูงส่งเลยพี่น้องครับ เป็นพลังที่สูงส่งจริงๆครับ ครับ คำที่พี่น้อง อวยพรครับไปถึงลูกถึงเต้า เป็นพลังที่สูงส่งครับพี่น้องครับ ก็คุยแค่นี้ครับพี่น้องครับเป็นพลังที่สูงส่งยิ้มครับ เป็นพลังที่สูงส่ง อีนี่ครับมีพลังจริงๆที่ส่งไปครับพี่น้องก็ได้ผลเนาะ โอ้ยดีใจครับพี่น้องครับ เป็นพลังที่รวมแล้วรวมส่งกำลังใจไปนี่ เป็นพลังที่มีบารมีจริงๆพี่น้องครับต้องขอขอบคุณพี่คุณน้องเด้อ ครับที่เพิ่มพลังจิต พลังใจ เออไปหาลูกหาเต้า ทั้งหกคนครับขอขอบคุณ พี่ขอบคุณน้องครับ ก็ว่ายังก็ได้เว้าไปเรื่อยๆเนี่ยพี่น้องครับ เขาก็ได้บ่ได้เว้าอีหยังครับ เขาก็ได้เว้าเว้าอย่างไรทาง ที่เขาเจ้าครับ เฮ็ดกับน้องให้รับทราบความเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็จะอยู่นิ่งๆเข้าไปครับ ตัวยิงตัวอย่างก็ยิ้มพี่น้องครับ วันนี้ยิ้มได้แล้วครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องยิ้มเลยครับแต่เหตุผลกับบ่เป็นหยังเขาสิบ่บอกบ่ให้มาเป็นประเด็น มาเป็นกระแสให้คู่ต่อสู้ให้โอ้ยให้ฝั่งโน้น โทษทีครับไม่ให้คู่ต่อสู้ให้อีกฝั่งที่เขา ดำเนินการ กับลูกทำให้เขารู้ความเคลื่อนไหวนะพี่น้องเด้อที่พวกผมไม่ออกมาทำไลฟ์สดไลฟ์อะไรครับจะไม่พูดถึงประเด็นต่างๆเดี๋ยวจะไปเป็นประเด็นเกิดขึ้น ครับกับบอกพี่บอกน้องว่า ยิ้มได้ครับ ครับบอกพี่น้องว่ายิ้มได้ครับ ยิ้มได้นะพี่น้องเด้อ ก็บอกในซ้ำนี้ครับ บอกว่ายิ้ม ครับ เดี๋ยวพี่น้องครับก็ขอบคุณครับพี่คุณน้องครับก็อย่าถิ่มลูกถิ่มเต้าอย่าถิ่มลูกถิ่มหลานครับ พอเราได้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว สิ่งที่ลูกทำมันไม่ได้ผิดอะไรถึงร้ายแรงขนาดนี้หรอกครับท่าน เล็กน้อยเป็นอันเดอร์ครับที่ผิด วัตถุประสงค์ของการเข้ามา ครับ ทำงานเรามีลูกเขาทุกคนก็มีพาสปอร์ตนะครับพี่น้องเด้อครับ มันบ่เป็นผีหน่อยครับพี่น้องครับหลักฐานมีแต่ผิดเพี้ยนในการทำงานมันไม่ใช่คดีที่ร้ายแรงครับพี่น้องครับ แต่เมื่อมีคนร้องเรียนเขาต้องเฮ็ดตามหน้าที่เขาครับ กับบ่เฮ็ดตามหน้าที่ขั้นตอน กับบ่ได้พี่น้องครับมันมาถึงต้องทำตามขั้นตอนให้พี่น้องเด้อของกฎหมายของไทยเฮาครับแล้วก็รักษากฎหมายรักษาระเบียบครับบ่เป็นหยังครับยิ้มครับ ครับยิ้มอย่างเดียวพี่น้องครับ เออเช่นนี้พี่น้องก็คงสิเข้าใจเนาะยิ้มอย่างเดียวพี่น้องเนาะ ครับให้พี่น้องเข้าใจครับ เรามีรอยยิ้มแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาหลังจากเหน็ดเหนื่อย พอเหี่ยวมาเกี่ยวเหี่ยวมากี่วันครับวันที่สามวันนี้ก็วันที่หกครับพี่น้องเนาะ เขาก็มีอย่างกับยิ้มครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ เอออีกอย่างหนึงก็ฝากนะครับ ผู้ใดสิ ทำสื่อโฆษณาทำโฆษณาสื่อโฆษณาฝากไว้ ฝากฝากบันม่วนสตูดิโอนะพี่น้องเด้อครับ รับทำสื่อโฆษณารับทำ หนังสั้นภาพยนตร์นะครับทำทุกอย่างพี่น้องเด้อครับ ด้วยด้วยคุณภาพ ของมันม่วนประสบการณ์ในการทำงานรางวัลมากมายพี่น้องครับแม้กระทั่งจะทำเอ็มวีต่างๆให้พี่น้องติดต่อมาพี่น้องเด้อ ก็ฝากร้านกาแฟวันม่วนวันม่วนโฮมคอฟฟี่พี่น้องครับ เออวันม่วน กาแฟคั่วบดินพี่น้องครับเพราะกันที่ ทำธุรกิจ จำหน่ายสินค้าออกมาให้พี่น้องได้รับชมได้รับติดตามได้รับกินเร็วๆเนี่ยพี่น้องครับกับวิ่งอย่าง วันนี้เขาก็มายิ้มใส่กันทั้งวันพี่น้องครับมีความสุขมาก <laughs> ครับ หลังจากเราเหน็ดเหนื่อยมาหลายวัน ครับ ที่ผมพวกผมไม่ออกไปไหนหรอกครับก็อยู่มอนิเตอร์อยู่ด้านหลังกันทุกวันครับ เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้นะครับนอนดึกทุกวันครับตั้งแต่เช้ายันเย็นนะพี่น้องเนาะเอาของวิ่งอย่างเอาที่ก็ขอบคุณพี่น้องสบายใจเลยครับพี่น้องครับเด้อครับสบายใจยิ้มครับยิ้มเอาขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณครับเสียกำลังใจครับผมครับ